ตอนนี้นะคะ มีเด็กหลงทางมาจากไหนก็ไม่รู้ มาเคาะประตูของรถเรานะคะ อาจจะเป็นเด็กที่หลงทางมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลองไปถามน้องเขาดูว่าน้องเขามาจากไหน น้อง น้อง ลูกใครอะหนู ผู้ปกครองอยู่ไหนอะหนู หนูมีรถกลับบ้านหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมหนูใส่เหมือนชุดเด็กดอยอะ กลับบ้านยังไงอะ พี่ไปส่งหรือเปล่า มา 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 พี่ไปส่ง หนูบ้านอยู่ไหนอะ
อยู่จานดาวเทียม
แล้วหนูมากับใครอะ
มากับเอเลี่ยน
อะไร หนูจะกลับยังไงอะ
อาศัยรถพาไป
ให้พี่ไปส่งไหมอะ
อยู่จานดาวเทียมนะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งสนามบิน
<laughs>